เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วย เติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุย
โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาเดินขึ้นหอคอย6 7 6 7 7 6จกเห็ดจกเห็ดกันนะครับผมก็คือจะเป็นอันนี้ไม่ใช่ obby นะคือมันจะให้เราเดินไอ้ใครช็อตอะไรวะคือมันจะให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็แต่ละทีก็จะมี 6 7 คอยออกมาอาละวาดนะครับผมเนาะโอเคผมไม่พูดเยอะแล้วผมไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปผมว่าเกมนี้มันก็น่าจะง่ายๆแหละมั้งถ้าแค่เดินขึ้นหอคอยแล้วก็เดี๋ยวอุ้ยมันช็อตผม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  มันช็อตผม เอาลุกได้ไหมอ่ะ เอา โอเคลุกได้แล้วเฮ้ยนี่คืออะไร Beware Monster เหมือนเขาบอกว่ามีปีศาจไอ้หนอนอันนี้ด้วยนี่เราไปทางยากไงเราไปแบบทางแบบยากๆอ่ะเราไม่ไปทางง่ายเรามันเก่งเกินโอเค เฮ้ยไอ้พวกที่มีปืนอันนั้นมันเก่งมันไอ้นี่นะมันโกงยังไงไอ้ปืนเนี่ยคนที่มีอ๋อเราก็มีนี่ว่ะเราสามารถยิงปืนเลเซอร์ใส่คนที่เราเกลียดที่หน้าได้นะครับผมสมมติเกลียดใครก็ อย่างเงี้ย อ้าวสิง ถึงก็เอาเลยเหรอวะมาถึงก็เอาเลยเหรอวะมาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยเฮ้ย ผมก็นึกว่าเขาแบบว่าแค่ โอ้เดี๋ยวโดนช็อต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 โอ้ยจะไรอ๋อ ตาย ตายเลย โอ้เจอ Six Seven ไม่เจอเจอไอ้พวกเกียนเลเซอร์อีกโอ้โหจะบ้าเลยทุกคนเพราะฉะนั้นผมว่าวิธีการที่เราจะหนีทั้ง Six Seven ทั้งไอ้คนยิงปืนเนี่ยผมว่าเราจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรรีบไปเลยนะโอเคนี่ไอ้พวกข้างหลังมันมีปืน โอ้ Six Seven มาแล้วว่ะ Seven จึ๊บโอเคใช้เทคอ๋อเนี่ยโดนช็อตอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยลูกกัปตันลูกกัปตันลูก ตายอีกแหละ ไอ้พวกขี้แกล้งขี้แกล้งกันจังวะ โอ้โหเราสามารถยิงใส่ โอเคเราสามารถยิงได้แค่หาคนยิงใส่แป๊บไอ้พวกขี้เกียนน่ะพวกเกียนน่ะโดนแน่ใครมันเกียนนักอ่ะคือมันยิงทีแบบโอ้โหคือทุกคนเลยอ่ะ ตายทุกคนเลยอ่ะโอเคไปรีบไปดีกว่าทุกคน ไปรีบไปก่อนที่คือตอนเนี้ยไม่ได้กลัว Six Seven หรอกกลัวกลัวอยู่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  Six Seven ผมถ้าออกไปยืนข้างนอกไปเลย โอ้ Six Seven ไปแล้ว คือ Six Seven เหมือนอันนี้ไม่ใช่ Six Seven ธรรมดานะ เป็น Six Seven หนอนนะทุกคน เป็นหนอน Six Seven นะโอ้ยมันตามตรงนู้นอยู่ มันตามตรงนู้นอยู่ คือผมต้องเว้นระยะห่างหน่อยนะ เพราะถ้าเข้าไปใกล้เกินเดี๋ยวมันจะตามเรานะครับ ว้า จะถึง safe zone อยู่แล้ว จะถึง safe zone อยู่แล้ว จะถึง safe zone อยู่แล้ว กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ไปยังไปยังไปยัง โอ้โหตายกันละนาวเลยโอ้ยโอ้ยคุณแซก67เรียบร้อยแซก67เรียบร้อย นี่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 ผมว่าผมจะถอยดีกว่าเข้า safe zone นะ อยู่ safe zone ไม่ปลอดภัยเห็นไหมเห็นไหมมีแต่พวกถือปืนอ่ะอ้าวอยู่ข้างนอกกูก็โดน อยู่ข้างนอกก็โดนกูอยากจะทำอะไรให้รอด พี่ Six Seven มาแล้ว Six Seven Six Seven โดน Six Seven กินนะ อะไรวะทุกคน โอ้โห พวกปืนช็อตมันเป็นอะไรกันวะ ทำไมผมยิงคนอื่นไม่ได้อะทำไมไอ้ Six Seven นี่มันก็โหดจังเลยวะ โอ้โห เพิ่งจะเริ่มเองหัวร้อนแล้วอุ้ยนี่ไง โอ้ Six Seven อยู่นี่ โอเค นี่เราขึ้นเลย มันติด bug อยู่ มันติด bug อยู่ มันติด bug อยู่ทุกคน โอ้โห ดูตายกันละนาวเลย พวกมีปืนช็อตอะแต่เราจะไม่ทำร้ายใครนะ เพราะเราคนดีนะทุกคน เราจะแบบว่ารีบขึ้น แบบว่าให้มันจุดถึงจุดสิ้นสุดนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็ไม่มี Six Seven เนาะ แต่ไอเนี่ยมันช็อต มันเตรียมจะช็อตผม มันจะช็อตผม ไอ้นี่มันจะช็อตผม แต่ไม่เป็นไร ผมวิ่งก่อน ผมวิ่งก่อน ผมวิ่งไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าให้มันมาไล่ตามตูดผมได้ ตอนนี้ผมว่า Six Seven ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่าง หรือไม่ก็อยู่ข้างบนนะ ไม่อยู่ตรงที่เรายืนอยู่หรอกครับทุกคนครับ นี่แบกเรลเอาชีวิตรอดในหอคอย Six Seven โอ้ย มีคนโดดพลาดตกลงไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย Six Seven Six Seven อุ้ยนี่เหมือนมันเป็นตึกแบบว่า เริ่มมีแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรพืชนะ ที่แบบว่าเวลาปล่อยอะไรทิ้งทิ้งร้างไว้นานๆมันจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบมีพวกเชื้อราพวกอะไรอย่างงี้เนาะมีพวกเห็ดอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่เห็ดปีนะทุกคนโอเค โอเคครับโอ้ Oh my god 6 7 6 7 6 7 จังหวะมันหันคออะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว let's go is a go I love the time ชา go อุ้ยอันนี้ร้องไม่ได้เนี่ยร้องปุ๊บติดลิขสิทธิ์นี่แย่เลยนะโอเคโอ้ยคือมันจะไปจบสิ้นสุดอยู่ตรงไหนวะคนดูมีใครรู้ไหมอุ้ยมีเอาจริงๆมีชั้นบนอีกนะเนี่ยอันนี้อ้ออ้อกูจอดโดนช็อตโดนช็อตลุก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  Six Seven จะมา หรือเปล่าวะ เฮ้ยลุกไม่ได้ โอเคโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยช็อตผมทำไมวะผมก็แค่ ยูทูบเบอร์ตาดำๆที่กำลังถ่ายคลิปเล่นเกม Six Seven นะทำไมคนอื่นเขามีผมมีอะไรด้วยวะเราแค่ใช้แค่เท้าเปล่าเท้าเปล่าเลย อุ้ยชั้นต่อไปเหมือนจะเป็นชั้นแบบว่าชั้นเขาเรียกว่าอะไรชั้นขาวดำนะเป็นแบบบล็อกบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้บล็อกบล็อกอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ก็เก่าๆอยู่อะนะโอเคไปรีบขึ้นดีกว่าผมไม่ค่อยอยากเจอ Six Seven เลยโอ้ย Six Seven มันแบบ คือมันหนียากเว้ยทุกคนคือแบบว่าถ้ามันมาปุ๊บคือมันยึดทั้งทางเลยคือเนี่ยคือตัวมันเท่ากับไอ้ถนนอันนี้เลยอะไม่ต้องไป safe zone แล้วเพื่อนเราไปได้เลยเฮ้ย ไอ้ Six Seven ไปไหนวะ อย่าบอกนะ ไม่ได้ไปเรียกเลย Six Seven Six Seven มาแล้วทุกคน Six Seven ผมจะรอดู Six Seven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  ผมบอกว่าโอเคโอเคมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยเราต้องอาศัยจังหวะ อ่ะจึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผู้ก้าว่ะมีผู้ก้ามีผู้ก้าเสี่ยงไปครับโอเคโอเคมันตามไปคนนั้นไปเราตามตูดนะแต่คือเอาจริงๆมันก็มีโอกาส นั่นไงนั่นไงนั่นไงงูมันเลื้อยกลับมางู Six Seven งูจกเห็ด จึ๊บโอเค my god ทุกคนมันวิ่งกลับมาจะสวบเราครับเช็ดจังหวะนี้แหละอุ้ยเพื่อนดักไว้ก่อนดิ โอเคโอเคนี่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 นะโอเคทุกคนมันต้องมีใครมาดักเราตรงนี้ตรงนึงอ่ะคนหนึ่งอ่ะ คือเพื่อนสวยสวยเฮ้ยแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจเลยว่ะอย่างเงี้ย ได้เหรอวะ ไม่ได้เหรอเหมือนว่าสีแดงอยู่ที่ใครคือคนนั้นจะถูกล่านะครับ คืออย่าให้ มันตามอยู่ โอเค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 ไปได้ไปได้มันตายไปได้ได้ ไปได้ทุกคนครับโอเค โอเคอุ้ยมี safe zone ตรงนี้ครับ เฮ้ย ผมว่าอีกนิดเดียวแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ต่อไปฉันเป็นชั้นอะไรวะฉันรักเธอหรือเปล่าชาลางีนะเอนาเจยอนิเจนะเอจอุ้ย six seven six seven oh my god six seven นะแล้วมาจะคิดหมัด six seven นะมานะมาคิดหมัดเพื่อนถอยเพื่อนถอยห่างเลยเพื่อนถอยห่างเลยถอยเลยเพื่อน six seven มาเพื่อน โอเคดีนะโอ้โอ้ถืออะไรวะ ดีนะ six seven ไม่ได้อยู่กับเราครับ โอเค six seven โคตรน่ากลัวบอกเลยเฮ้ยมีไดโนเสาร์จิ๋วด้วยน่ารักจัดอะคนดูไดโนเสาร์ตัวนี้ดิ เขาน่ารักอะซอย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 ไดโนเสาร์ oh my gosh เขียนไปทุกคนโอ้ยอุ้ยอุ้ยกะจะใช้จังหวะไปซะหน่อยไปไม่ทันว่ะเขียนมาไล่ตัวอื่นอยู่ผมรอดูรอดูเชิงก่อนรอดูเชิงก่อนว่าแบบไอ้นี่รอดหรือเปล่าถ้ารอดเราค่อยตามมันโอเค คิดว่ามันน่าจะรอดแล้วมันก็น่าจะถูกตามอยู่นะหมายถึงเราอะรอดแต่มันอะอาจจะไม่รอดนะ โอเคนี่เรายังไม่โดน Six Seven ไล่เลยนะหมายถึงไล่แบบไล่จริงๆเนี่ยอย่าบอกนะ ไม่เอาได้ไหมโอ้โห เองจะล่อ Six Seven มาทำไมวะโอ้เพื่อนกินให้มันตายๆไปเถอะโอ้โหแล้วกลับโคตรไกลคนดูเอ้ยคนดูเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาเหลี่ยมมันต้องมีเหลี่ยมเว้ย ชึบเดี๋ยวเข้าไปอันนี้ปึ๊บให้มันไล่คนหนึ่งก่อนพอมันไล่เสร็จปึ๊บนี่ไงเราจุกเราจุกเราจุก oh my god มันตามเราทุกคน oh my god oh my god มันอยู่ข้างหลังทุกคน Six Seven มันอยู่ข้างหลังผม Six Seven อยู่ข้างหลังผม Six Seven oh my god โคตรใกล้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 โอ้ใจนั่นอยู่ไหนวะ ไม่รู้เข้า safe zone เข้า safe zone safe zone เฮ้อเฮ้อเฮ้อจะตายจะตายจะตายเอาจะตายเอาจะตายเอาตาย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 เออไปใช้จังหวะนี้จังหวะนี้มันต้องมีเราขาวอุ้ยอันนี้คือชั้นอะไรอ่ะสีขาวเหมือนเป็นชั้นแบบว่าห้องทดลองเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเออผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันน่ะใครอธิบายถูกก็พิมพ์มานะก็เม้นมานะครับผมหรือแบบว่าทักแชท IG มาก็ได้นะว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันคือชั้นอะไรอย่างนี้นะครับพี่ตันอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ว่าจริงๆคือมันมีหลายชั้นมากเลยนะเนี่ยคือเอาผมว่าเราผ่านมาหลายชั้นมันประมาณ 3-4 ชั้นได้แล้วนะคือยังไม่จบ กลับเลยกูกลับเลยกลับอย่างไวเลยคือวิ่งยิ่งกว่าพายุนะครับทุกคนโอเคนี่อ๋อ safe zone อยู่ใกล้ๆโอเคผมกะว่าจะมีคนรอดแล้วเราก็จะใช้ step เดิมนะเพราะไอ้นี่มันแค่ตัวยาวเฉยๆมันไม่มีสมองสมองกวงไอ้ Six Seven อะ รอรอรอ รอรอรอชึบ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 มันไปไหนวะอ๋อมันกลับมามันกลับมานั่นนั่นจะโดนโดนได้เลย เฮ้ยจังหวะนี้ไปไม่ได้ ปึ๊บโอเคสวยสวยสวยไป แต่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 คือผมว่า Six Seven ตามหลังเราอยู่แน่เลยอะ ใช่ป่ะโอ้ six seven six seven เฮ้ยผมอยากดังเหมือน six seven บ้างว่ะผมจะเป็นอะไรดีวะนอกจาก six seven อ่ะ seven six seven six ได้ไหมเออ คือมันมาแล้วว่ะทุกคนคือเราไม่เข้าอุ้ย ยังมีอีกเหรอวะ คนดูมันมีกี่ชั้นวะเนี่ย คือชั้นอะไรเหมือนเป็นชั้นแบบอ๋อเฮ้ยไม่เอาดิพี่อูอ๋อ ไปกินไม่เอาไปกูไป อูดีนะลูกทันดีนะลูกทันดีนะลูกทันดีนะกูลูกทันโอ้ my god safe zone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  จะตายจะตายเอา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 ดู ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคทุกคนจังหวะนี้เราใช้จังหวะจูงเนี่ยครับคือไอ้หนอนมันกำลังไล่ตัวอื่นอยู่ ใช่ไหม เฮ้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีว่าชีวิตคนเราอะ จริงเว้นระยะห่างเขาเรียกว่าอะไรนะ social distance <laughs> เรียกว่าอะไรวะไอ้โควิด-19 เนี่ยเขาชอบเว้นระยะห่างกันนะ โอเคโอเคโอเคเราต้องเดินช้าๆเขาเรียกว่าช้าแต่ชัวร์นะครับทุกคนโอเค หมดยังวะผมว่ายังไม่หมดผมว่ามีเป็น10ชั้นน่ะเผลอๆเล่นยันมืดเนี่ยยังไม่จบนะเอองง งเลยมีกี่ชั้นวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ดีมีกี่ชั้นวะ เฮ้ย โหชั้นสุดท้ายแล้วผมว่าชั้นสุดท้ายแล้วผู้พัฒนาคงไม่สร้างอะไรเยอะแยะขนาดนี้หรอกผมว่านี่ชั้นสุดท้ายเว้ย โอ้ safe zone อยู่ข้างหน้าเพื่อนเพื่อนโดนแทนเราหน่อยโดนแทนเราหน่อยโดนเด่นโดนนายหน่อยเพื่อนโอ้ my god ทุกคน โหแล้วผมต้องเดินกลับไปตรงไหนวะ โห safe zone อยู่นี่ safe zone อยู่นี่โอเคโอเค อาชีพเพื่อนเช่นเพื่อนเช่นเช่นเดินไปนี่เช่น โอเคโอเคโอเคตรงนี้ปล่อยปล่อยปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลแล้วไปแล้วโอเค โอเคโอเคตอนนี้รู้สึกว่ายิ่งมาสูงเนี่ยคือยิ่งไม่มีคนมาแกล้งนะทุกคนสงสัยไอ้พวกขี้แกล้งเนี่ยคือมันอยู่แค่ชั้นต่ำๆไงแล้วโอ้โหนี่ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะไล่เราแน่เลยเนี่ย ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันตามเราอยู่โอเคนี่แต่เราชั้นมาชั้นใหม่แล้วครับเรามาชั้นใหม่แล้วเป็นชั้นแบบว่าชั้นหินนะทุกคนเป็นหินที่มีรอยขีดขีด ขีดเหมือนน่าจะเอาขี้มาป้ายหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค โห คือเราขึ้นมาสูงมากเลยนะทุกคน โคตรไวอ่ะ ผมมาไกลเกิดอุ้ย อะไรอ่ะ ตายเมื่อกี้เห็นเศษตกมากึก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 เลยอ่ะ โอ้ my god คนน่ากลัว ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะทุกคนนะ อะไรอะไรอ่ะไม่รู้ผมเข้า safe zone ก่อนแล้วกันครับ มีอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้ทำเป็นทำเป็นทำเป็นนะโอเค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 เพื่อเข้า safe zone เพื่อที่จะไม่เป็นเป้าโอเคให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน ทุกคนเงียบๆเอ้า six seven bug เหรอวะสวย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 ไม่ใช่มาลีแต่สวยมากนะครับจะไปชั้นหินนี้แล้วอันนี้เป็นชั้นอิฐว่ะโอ้โหคุณผู้พัฒนาคุณสร้างทำไมเยอะแยะวะหรือว่าเขาจะสร้างแบบว่า67ชั้นแบบ six seven ไงหรือไม่ก็สร้าง6 ถึง 7อะไรวะ อะไรแวบแวบวะ อะไรแวบแวบเมื่อกี้โอเคโอ้ my god โดนไล่ล่าว่ะอย่าให้กูต้องลายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไก่ใส่หมวกนิวอีล่าบอกพวกมึงว่านี่คือซีซั่นใหม่ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะชีวิตก็ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าบอกโดนด้าโอ้ my god อย่าให้67ต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวถึงจกเห็ด จกเห็ดโอเค นี่คือ โอเคทุกคนมาเหมือนถ้ามีคนตามหลังเรานี่คือสบายเลยนะคือมันจะไปตามคนที่อยู่ข้างหลังเราอะ โอเคโอเคโอเคไปผมขอไม่เสี่ยงแบบว่าจุกแบบว่าตอนที่อยู่ตรงนี้แล้วกันผมว่ามันเสี่ยวเว้ยมันมีโอกาสโดนมากนะหุย ผมว่าไอ้นี่แล้วว่ะผมว่าจะจบแล้วผมว่าใช่เว้ยคนดู ผมว่าจะจบแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอวะ เฮ้ยมัน นานอยู่เด้ นี่ไอตัวที่อยู่ข้างล่างคือมันกำลังไล่ผมอยู่นะทุกคนมันกำลังค่อยๆขึ้นมานะคือมันตามผมมาเลยแหละอุ้ยนี่เป็นชั้นไม้ว่ะ ไม้เลยว่ะทุกคนมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าผมก็อยากรู้จริงๆนะว่าแบบข้างในในนี้มันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าเป็นแบบว่ามี six seven อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคไปรีบขึ้นดีกว่าโอ้โหมีหมอกโอ้โหคือตอนนี้มองอะไรไม่เห็นชั้นล่างเลยนะมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะคือแม้แต่เพื่อนสักคนก็ยังไม่มีเลยดิดูเนี้ยคือหมาก็ยังไม่มาเดินล่ะคือหมาไม่เดินหรอกตรงเนี้ย คือไม่มียุงก็ไม่มีแมงวันแมงมุงแมงวันไม่มี อะไร อยู่ดีๆโดนล่า อ๋ออยู่ข้างหน้ากันอ่ะ โอ้จะถึง safe zone อยู่แล้ว แหลบคอแล้วเล่นผมว่าเล่นไอ้ map นี้ครบ20นาทีปลดล็อก เขาเรียกว่าคอทอง คอทองคืออะไรวะโอเคโดดเข้า safe zone ปุ๊บแล้วให้เอ้า ให้มันไปไล่ตัวนู้นก่อนไง โอเคโอเคโอเค คนเหมือนว่าไอ อะไรอ่ะพี่ผมอยู่ safe zone อย่ามั่ว อย่ามั่วได้ปะ โอ้โห ดูแต่ละตัว ผมว่าโอ้ยอะไรอ่ะผมว่ามันอยู่แถวนี้แน่เลยผมว่ามันไม่ไปไหนแน่เลยวะเฮ้ย อีกนิดเดียวทุกคน จะชนะแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรวะ ผมอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนสวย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 จังหวะนี้แหละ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 ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยถ่ายรูปได้ถ่ายรูป มันจะไม่จบเพราะอย่างนี้แหละมันจะไม่หมดไม่สิ้นก็อย่างนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยมีคนตามหลังมาสวยสวยสวยมีคนตามหลังมามีคนตามหลังมานี่เดี๋ยวมันจะไปหานี่มันจะไปหานี่ เอ้า อะไรอะสองหัวเหรอ โอ้ 6 7 สองตัวแม่เจ้า จะว่า 6 7 สองตัว เหาะขึ้นมาได้ไหม โอ้โหเสีย Robux อีก มีปืนเลยโอ้ ผมว่ามันต้องมีใครเสียสละว่ะ เฮ้ยเพื่อนออกไปยิงข้างนอกได้ไหม นี่ดูไอ้นี่มันก็จะโดน เฮ้ยไม่เพื่อนไม่โดนว่ะ เฮ้ยโหดี พี่โอ้ยพี่ชายอะไรวะ ไม่ยอมเสียสละแต่ตายให้มันไปจบๆก็ได้ คนแย่แล้วโอ้โห มันมีสองหัวจริงด้วยวะ เขาเรียก step จุก ไปยัง โอ้ยังไม่ไปอีกอ่ะ ไปเถอะ กูไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วตอนนี้กูไปอยู่แล้วกูไปแล้วไปแล้วโอ้ยมี67อีกตัวมีกี่ตัววะเนี่ยชั้นบนเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ย จุก step จุก jogging jogging and จงแนว โอเคโอเคโอเคผมว่าผมต้องล่อมันมาข้างหลังให้ได้ ไปแล้วไปแล้วมันคงสาย it's too late เธอคงไม่ wait for me อย่าบอกนะข้างบนมีอีกตัวข้างบนมีอีกตัวนี้ผมร้องไห้นะทุกคนโอ้มันมีข้างล่างส่วนใหญ่มันอยู่ข้างหลังเราหมดโอเคไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว babies babies ข้างหน้าผมว่าข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วผมว่าข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วผมว่าข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วไปจบแล้วจบแล้วจบแล้วเฮ้ยอ๋อ 6 7 มาทุกคนผมทำมันได้วะทุกคนอุ้ยมันมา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 เราจะประมาทไม่ได้แม้แต่วิเดียวโอเคโอเคทุกคนโอเคทุกคนโอเครอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้ มันตามมาได้ปะตรงนี้เย้ นี่คืออะไรอ่ะ มีเก้าอี้อ่ะนั่งโดนอะไรปะวะ อย่าตบผมเพื่อนเพื่อนรักอ๋อโอเคก็คือถ้าเราได้มานั่งเก้าอี้นี้ก็คือแปลว่าเราสำเร็จเสร็จสิ้น obby นี้แล้วนะครับเอ้ยอย่ามาตบผมดิวะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว67 67จกเห็ดจกเห็ด67 67จก